สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์อีกแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมการเลี้ยงต่อหลวงของผมนะครับ ซึ่งต่อหลวงที่ผมเลี้ยงรังนี้นะครับเป็นรังแรกของปี 65 เลยนะครับ แต่ต่อหลวงรังนี้ที่ผมมาเลี้ยงนะครับไม่ใช่ต่อที่เอามาจากป่านะครับเป็นต่อที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงขึ้นมานะครับ เนื่องจากไอ้จิตจากช่องนักล่าต่อหลุมนะครับที่เป็นทีมงานเดียว ที่เลี้ยงต่อกับผมที่อำเภอเวียงแหงเนี่ยนะครับ แกกับทีมงานของแกที่อำเภอฝางนะครับ ได้คิดค้นทดลองเพาะขึ้นมาครับผม แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เนาะ ทางไอ้จิต เปิ้นก็ได้ไปเดินทางไปที่อำเภอฝางนะครับ ไปเอาต่อมาเลี้ยง กับผมที่อำเภอเวียงแหงนะครับ ซึ่งผมวันนี้ <laughs> ทำงานอยู่เนาะ ก็อยู่เวรครับก็เลยรอ เลิกงาน4 โมงนะครับก็จะไปจัดตี้จัดตาง ทำสถานที่เอาต่อมาเลี้ยงนะครับไอ้จิตเปิ้นวันนี้เปิ้นไป หาทีมงานที่อำเภอฝางนะครับเปิ้นก็มีรายการของคุณอนุวัฒน์มาทำรายการเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงต่อด้วยนะครับ ครับเดี๋ยว เลิกงานครับผมสัก4 โมงเนี่ยนะครับ4 โมง 5 โมงเนาะไอ้จีดก็ถ้าอยากกลับจากอำเภอฝางมาพอดีนะครับเอาไปดูการเลี้ยงต่อของผมกับทีมงานได้เลยครับ เอาละครับแล้วเราก็มาถึงบริเวณที่เราจะเอาต่อมาเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับสวนมะม่วงที่เดิม <laughs> แหล่งชุมนุม ครับ ป่อมาแล้ว ป่อสวัสดีครับ ผมเอาแต่งตีไว้ไรครับ จะไม่ได้ขุดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าเราเอา ไว้ตรงไหนนะครับมาเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือก่อน อ้าวมาแล้วครับนี่ไอ้จิตครับทีมงานนักล่าตะหลุมนี่ไหนไหนไหนต่อมีไหน
อ่ะชมหน่อยชมหน่อย
ชมต่อก่อน
ทำไปเลยได้นะ
นะครับ
โอ้ดู
นี่ หัวหน้าทีมครับ หัวหน้าทีมนักล่าต่อหลุม ไอ้จิตของเรา วันนี้ ทีมงาน4 คนเหลือกัน2 คนครับ คนหนึ่งไปงานแต่งงานเมืองคองแหมคนปิ๊กบ้านพะเยาครับเหลือก่าไอ้จิตกับผม
มาแล้ว
<laughs> นี่ครับผมโอ้
อันนี้ก็มี
อันนี้หางมันครับผม
นางพญาอยู่ไหนวะ
นี่แหละครับ เดี๋ยว แรงนี้ครับเราจะเอาไป
เดี๋ยว จะให้ดู
ใส่หลุมดินไว้ครับ
ว่าเขาต้องป้อนอาหารทุก2 ชั่วโมงเพราะอย่างอ่ะ ดูนะครับ มาเร็วเร็ว เอา
เห็นแล้วยังแหยงอยู่เลยเนี่ย
ผมเหนียวนะ สำคัญก็คือต่อนี่ห้ามเหี่ยวใส่ตาเด็ดขาดนะครับนี่คุณนะ เหี่ยวคนนะ เอาละกินแล้ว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 
นี่ครับ กินอาหารแล้ว
กินขนาดเลย
อยู่ใกล้ไปได้เซียวเนี่ย ปีแล้วเลี้ยงโดนไปหนึ่งตัวแขนบวมเป็นติด <laughs> ไอ้จีดเฮายิง
เดี๋ยวไป
<laughs> ที่หันใน คลิปของรายการซูเปอร์ฮันเดนี่ก็
สุดยอดแล้วเนาะ
<laughs> ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ที่เราจะเอาต่อหลวงไปเลี้ยงกันครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ บริเวณนี้แหละครับที่จะเอารังต่อมาเลี้ยงนะครับ นี่ตอนนี้กำลังปรับหน้าดินอยู่ครับ เพื่อที่จะ ขุดหลุมเนาะแล้วเอาหางต่อไว้นะครับ นี่อันนี้ร่องรอยของปีที่แล้วนะครับนี่ ของปีที่แล้วยังมีนี่อยู่เลยหลุมมันครับ ปีนี้เอาทัดมาข้างๆนี่แหละครับ เดี๋ยว ขุดกันก่อนนะครับ แค่ขนไม้เข้ามานี่ก็อีดขนาดแล้ว
ปักบอกให้ วันนี้เอาเซปิดนี่นะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ระยะมือเขา สอนเข้าไป ทำรูไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ทำรูไว้ประมาณ กล่องนะครับนี่ เอาลงไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดข้างล่างนี้เพื่อให้ต่อมันลงไปตั้งหลุมพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะใส่ชุดเพื่อที่มาปาดตัวนี้นะครับ นี่มันเป็นทางเข้าทางออก แต่เขาก็เจาะรูไว้นะครับ เจาะรูจากตรงนี้เพื่อไปทะลุตรงปูน พอมันเริ่มขุดดินจากทางบนนะครับเขาจะสังเกตพอมันเริ่มขุดดินเขาถึงค่อยมาถอดตัวนี้นะครับเขายังจะมาถอดเตื้ออาจจะประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ ค่อยมาถอด อ่ะเดี๋ยวเจาะรูก่อน อันนี้ ยังไม่ได้ ครับ เอาโกนเขาก็ดีอะ ครับพอดีกัน โอเค
อันนี้ครับขั้นตอน ยากแล้วครับ
เออเฮ้ย
นี่เดี๋ยวเราจะเอา นะครับแม็กที่เย็บไว้เนาะ เพื่อจะดึงตะข่ายนี้ออกนะครับ แล้วก็กลับมันลงไปในหลุม ซึ่งเราต้องใช้ความไวโดยการเอาฟิวเจอร์บอร์ด ปิดควบมันแล้วก็พลิกลงมาไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยดึงมันออกนะครับ
นะครับ ได้ครับเดี๋ยวนะผมเอามันขึ้นน้ำ
มาไกลครับ ป้อนอาหารก่อนจะได้มีแหงเนาะ
เอาละกินละ ดีกำไว้อีกกำ อันนี้มันหลวมเลยมันต้องเปลี่ยนอันใหม่ แต่พร้อมกินนะ
โอ้ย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 
โอ้ยห้ามปล่อยห้ามปล่อย
ดูมันมาลุม หิวขนาดละ
อันนี้คือต้องตามสูตรนะครับไม่ใช่เอาน้ำไปเลยนะครับ มันมีสูตรในการทำของมันอยู่นะครับ
ดูมาลุมกินขนาด
คือแค่เอาคูไว้หน่อยนะ
ผมเอาไว้บนปุ๊บบนต่อไม้มา
อ้าวกิน
นี่ครับทำหลังคาไว้ให้อย่างดีครับผมกันฝน ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปใส่ชุดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะตัดเนี่ยครับ ตัดไอ้ตะข่ายนี่นะครับ เพื่อที่งูมันจะได้ออกอิสระนะครับ แล้วก็ดึงเอาฟิวเจอร์บอร์ดที่ห้องเนี่ยออก เพื่อที่มันจะได้ทำรังลงไปในรูที่เราขุดไว้ตอนแรกๆนั่นนะครับ ตอนนี้ใส่เปลี่ยนชุดครับ กันเรียบร้อย ตัดหั่นแล้วก็เดี๋ยวก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มบินออกมากันละ โอเค พรุ่งนี้มาคอยมาดูผลงานกันครับว่ามันจะอยู่ก็ เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เรา เอามาเลี้ยงวันนั้นนะครับนี่ถัดมา2 วันครับผม
ดูผลงาน
เรามาดูผลงานกันครับ
เข้าละ เข้าละ กำลังบินเข้านี่หนึ่งตัว
ไม่เห็นนะ ลองขยายดู
ออกไปแล้วหนึ่งตัว
นะครับ เริ่มบินเข้าบินออกแล้วนะครับ
นี่เข้ามาแล้วหนึ่งตัว โอ้ เข้าออกเข้าออกดีขนาดนี้ ไปหนึ่งตัวแล้ว ไปหนึ่งตัวแล้วครับ
เข้าท่าครับผม
โอ้ เข้าออกดีขนาดนี้
นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ออกหากินเองแล้วครับ
ไปหนึ่งตัวแล้ว ไปแล้ว ตามตามตาม
โอเคครับผม นี่ได้ก็ต่อหางนี้ก็จะคอยถ่าย
ครับ
อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ
ไปหนึ่งตัวแล้วครับโอ้ ไปดีขนาดนี้ ไปบ่อยบ่อยมากเลยอ่ะ ไปบ่อยมากเลยอ่ะ
มันเยอะแม่มัน
นี่ไปตัวแล้วดู
บิน
เมื่อกี้ทำไมน้ำหนึ่งเก้าอ่ะ
กี้ดาวเป็นสาวแล้ว
หาไม่เอา
เดี๋ยวออกเรื่อยๆเลย
โอเค ถือว่าโอเคเนาะ
ครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ